สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับ มาอัปเดตหน้างานบ้านแม่หนูภานะครับ เป็นบ้านปั้นหยาคอนเทมโพรารีนะครับหลังคาสีเทา 75 ตารางเมตรนะครับ เดินดูไปด้วยกันนะครับ นี่ครับความคืบหน้าบ้านก็ ฝ้านอกในนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเหลือ ทาสีผนังภายนอกก็ ทาสีรองพื้นนะครับ บัว ผนังบัวหน้าต่างบัวประตู ที่เป็นบัวปูนก็ติดตั้งให้ทุกจุดแล้วนะครับ ฝั่งด้านนี้จะเป็นฝั่งด้านข้างนะครับ หน้าต่างบานกระทุ้งบานยาวนะครับ เป็นหน้าต่างบานกระทุ้ง ทุกด้านเลยนะครับ ไม่มีบานสไลด์เลยนะครับ เป็นความชอบของแม่หนูภานะครับ ช่องเล็กๆตรงนี้นะครับ จะเป็นช่องของห้องน้ำนะครับ เป็นช่องแสงช่องระบายอากาศของห้องน้ำนะครับ มุมด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นมุมด้านหลังนะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะครับ ในส่วนของผนังด้านหน้าก็กรุด้วยไม้ฝาแล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นงานเก็บสีนะครับ เฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงกลางจะเป็นโถงทางเดินนะครับ แล้วก็เป็นโถง หลักของตัวบ้านเลยนะครับ เป็นโถงทรง L นะครับ บันไดขึ้นลงหน้าบ้านนะครับ บันไดคอสลอนะครับหล่อในที่เฉลียงระเบียงหน้าบ้านนะครับ เสาโชว์มีอยู่ 3 ต้นนะครับ ประตูเข้าออกนะครับ ก็จะเป็นประตูบานใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นโถงใหญ่นะครับ โถงตัวบ้านนะครับ ขวามือก็เป็นโถงเช่นกันนะครับ เป็นโถงทรง L นะบ้านหลังนี้ถ้าจัดฟังก์ชันออกมาก็ได้ฟังก์ชัน ห้องครัวห้องน้ำ2ห้องเลยนะครับ แต่อันนี้ก็จัดฟังก์ชันตามลูกค้านะครับ3นอน 1น้ำ1โถงนะครับ ครัวเดี๋ยวต่อเติมหลังบ้านเอานะครับ ห้องนอนตรงนี้นะครับ เป็นห้องนอนตรงกลางได้หน้าต่าง ด้านเดียวนะครับ ได้หน้าต่างด้านเดียวแต่เป็น2บานนะครับ บานกระทุ้ง ผนังด้านในก็ ทาสีรองพื้นแล้วนะครับ สกรีนผนังด้วยนะครับ ตรงนี้ ไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ ห้องน้ำอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ ห้องน้ำก็เพิ่งก่อผนังเสร็จนะครับ ไปชมภายในกันนะครับ ภายในก็ฉาบหยาบเอาไว้นะครับ เพื่อจะปูกระเบื้องนะครับ ตกแต่งผนังแล้วก็ปูพื้นนะครับ ตรงนี้ก็เพิ่มเป็นห้องครัวได้นะครับ ตรงนี้มีหน้าต่างให้นะครับ ประตูขึ้นลงหลังบ้านนะครับ มาชมห้องนอนฝั่งทางนี้กันครับ มีอยู่2ห้องนะครับ ด้านนี้ก็จะได้หน้าต่าง ทั้ง2ด้านทั้ง2ห้องเลยนะครับ หน้าต่างก็เป็นบานยาวบานโชว์บานกระทุ้งนะครับ2ด้านเช่นกันนะครับ ภายในก็ ทาสีรองพื้นนะครับ สกิมผนัง ฝ้าก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือทาสีแค่นั้นนะครับ งานต่อไปก็เป็นงานปูกระเบื้องนะครับ นี่ครับมาชมห้องนอนด้านหน้านะครับ นี่ห้องนอนด้านหน้านะครับ ได้หน้าต่างได้ช่องแสงสองด้านนะครับ ฟังก์ชันตรงนี้ก็มีระเบียงด้านหน้าด้วยนะครับ ระเบียงด้านหน้ามีหน้าต่าง เปิดรับลมรับแสงนะครับ แล้วก็จะมองเห็นระเบียงเฉลียงหน้าบ้านด้วยนะครับ เดินออกมาก็จะเป็นโถงทรง L แบบนี้นะครับ ครับประมาณนี้นะครับ ผมมาอัปเดตความคืบหน้าบ้านแม่หนูภานะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากหลังนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ